วันนี้เวลา 18:19 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ทรงเปิดงานโครงการหลวง 56 ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนจัดขึ้นภายใต้แนวคิดน้ำพระราชฤทัยจากฟ้าสู่มหานครเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโครงการหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีรวมทั้งน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวงตลอดจนเผยแพร่ผลการดำเนินงานและผลสำเร็จของมูลนิธิโครงการหลวงตลอด 55 ปี ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงท่วงทำนองแห่งพระมหากรุณาธิคุณประกอบวิดีทัศน์ชุด The Royal Project Farm to City น้ำพระราชฤทัยจากฟ้าสู่มหานคร จากนั้นทรงเปิดงานโครงการหลวง 56 แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติชุดน้ำพระราชฤทัยจากฟ้าสู่มหานครได้แก่นิทรรศการทะสืบสารงานพ่อจากภูผาสู่มหานครแสดงจุดเริ่มต้นโครงการหลวงในปี 2512 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากจุดเริ่มต้นที่ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตบนพื้นที่สูงลดการปลูกฝิ่นและฟื้นฟูผืนป่าและได้ขยายผลสู่ภูมิภาคต่างๆจนได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติว่าเป็นต้นแบบการพัฒนาอย่างยั่งยืนและส่งสืบสานรักษาต่อยอดงานโครงการหลวงก็เกิดศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอต่อศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริสถาบันการเรียนรู้และสถานีวิจัยการเกษตรและพัฒนาโครงการหลวงโนนดินแดง นิทรรศการเอเดไวส์ดอกไม้แห่งพระเมตตานำพาสู่งานวิจัยซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานต้นเอเดไวส์แก่มูลนิธิโครงการหลวงเมื่อปี 2560 วิจัย โดยทดลองปลูกที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นปัจจุบันสามารถขยายพันธุ์และปลูกเลี้ยงได้สำเร็จออกดอกได้ตลอดปีเกิดเป็นนวัตวิจัยต่อยอดสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศและสร้างอาชีพแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูง นิทรรศการศิลปาชีพพื้นที่สูงสืบสานใต้ร่มพระบารมีแสดงพระราชดำรัสและเหตุการณ์สำคัญของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเกี่ยวกับงานผ้าทอภูมิปัญญาชนเผ่าพื้นถิ่นบนดอยสูงที่ได้ส่งเสริมอนุรักษ์และพัฒนาต่อยอดอย่างยั่งยืนปัจจุบันมีการถักทอด้วยเส้นใยธรรมชาติเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแฝงไว้ด้วยวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นและต่อยอดสู่หัตถกรรมร่วมสมัย จากนั้นทอดพระเนตรร้านจำหน่ายสินค้าจากหน่วยงานในพระราชดำริอาทิมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนำเสนอผลิตภัณฑ์และงานหัตถกรรมชุมชนซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานคำแนะนำในการพัฒนาปรับปรุงให้มีความทันสมัยใช้สีย้อมจากธรรมชาติเช่นผ้าไหมมัดหมี่ลวดลายทันสมัยผ้าไหมพิมพ์ลายพระราชทานปี 2568 ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์งานเซรามิกและงานจักสาน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมีเสื้อคอกลมพึ่งพาที่ได้แรงบันดาลใจจากแนวคิดการทำงานของมูลนิธิได้แก่แบ่งปันพอเพียงยั่งยืนผลิตจากเส้นใยขวดพลาสติกผสมผ้าฝ้ายซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาที่ร่วมกับมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำกาแฟพันธุ์โรบัสต้าจากชุมชนบ้านสารวะบ้านไลโวจังหวัดกาญจนบุรีมาเป็นทางเลือกของเรือนจำใช้ในร้านกาแฟอินสปายของกรมราชทัณฑ์เป็นการสร้างรายได้ให้ชุมชน ร้านผู่ฟ้านำเสนอผลิตภัณฑ์ภาพวาดฝีพระหัตถ์อาทิเสื้อกระบอกน้ำเครื่องดื่มผักเชียงดาคุกกี้สับปะรดและแชมพูสมุนไพร บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดนำผลิตภัณฑ์ใหม่อาทิน้ำลำไยและมะม่วงอบแห้งแบบนุ่มคลุกกะปิหวานผลผลิตจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องร่วมกับเกษตรกรในพื้นที่รอบโรงงานหลวงทั้ง3แห่งเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตเกษตรกร มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำผลิตภัณฑ์จากผู้ต้องขังที่ได้รับการฝึกอบรมอาชีพให้มีรายได้มีงานทำหลังพ้นโทษอาทิกระเป๋าผ้าปักลายต่อก้นจักสานและตุ๊กตาโคมไฟ กองทุนของมูลนิธิโครงการหลวงเช่นกองทุนโครงการบุหงานำดอกไม้แห้งมาทำดอกไม้ประดิษฐ์แปรรูปเป็นน้ำหอมและกองทุนโครงการหัตถกรรมไปส่งเสริมอาชีพเสริมแก่เกษตรกรหลังว่างเว้นการทำเกษตร โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการกาแฟโครงการหลวงต้นน้ำแห่งความยั่งยืนแสดงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โดยเสด็จสมเด็จพระบรมชนกนาถไปทอดพระเนตรต้นกาแฟในพื้นที่โครงการหลวงก่อเกิดแรงบันดาลใจในการศึกษาวิจัยและพัฒนากาแฟโครงการหลวงจนนำสู่ผลสำเร็จของการส่งเสริมกาแฟอาราบิก้าในพื้นที่โครงการหลวงและที่แพร่หลายทั่วพื้นที่ภาคเหนือนอกจากนี้มีร้านจำหน่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวงกว่า 3,000 รายการ อาทิ มะเขือเทศเชอรี่สีเขียว น้ำผึ้งสวนบ๊วย ชาเขียวป่าดอกเก๊กฮวย กุหลาบกระถางดอกหอม กาแฟชุด Royal Coffee The Legend โลชั่นกันแดด Edelweiss ผลิตภัณฑ์ผ้ากันชงย้อมสีธรรมชาติ ผสมเส้นด้ายรีไซเคิลจากขวดเพชร ที่ทอโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผ้าทอกระเหรี่ยงบ้านเรือตอจังหวัดตาก ซึ่งเป็นผลสำเร็จของการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรใน 7 จังหวัดภาคเหนือนำสู่ชาวเมืองให้ได้บริโภคผลิตผลและผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยมีคุณภาพ รวมทั้งสาธิตการประกอบอาหาร การแสดงดนตรีจากนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และการเสวนา โดยงานจะจัดจนถึงวันที่ 12 สิงหาคมนี้
เวลา 17:50 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการพระราชทานเพลิงศพ พระพรหมเวทีสุเทพผุสธรรมโม อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 และเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร พระพรหมเวทีมีนามเดิมว่าสุเทพปุษบก เกิดเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2484 อุปสมบทเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2504 ที่วัดปราโมทจังหวัดสมุทรสงคราม และไปจำพรรษาที่วัดปราสาททอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเวลา 4 พรรษา สอบได้นักธรรมชั้นตรี นักธรรมชั้นโท และได้ศึกษาพระธรรม จนสอบได้ถึงชั้นอภิธรรมมกถิกโทในปี 2508 ได้ย้ายไปศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีที่วัดพระปฐมเจดีย์ จบนักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรม 9 ประโยค และสำเร็จการศึกษาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในปี 2536 เป็นเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์พระอารามหลวง ปี 2544 เป็นเจ้าคณะภาค 15 และในปี 2565 เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15พระพรหมเวทีเป็นพระภิกษุที่บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สนับสนุนและช่วยเหลือการกุศลต่างๆ แก่วัดวาอาราม ส่วนราชการ และสถาบันการศึกษา ตลอดจนผู้ประสบทุกภัยต่างๆเสมอมา ในปี 2542 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพปริยัติมุนี พุทธมหาเจดีย์วรกิตติลก ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสรบวรสังฆรามคามวาสี พระพรหมเวทีถึงแก่มรณภาพเนื่องจากภาวะพิษเหตุติดเชื้อ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 สิริอายุ 83 ปี พรรษา 63
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกอัมพลนนทภาสิบเอกต้านศรีใสและพลทหารสรวิทย์การสวัสดิ์กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยตำรวจเอกวิทยาสุขศรีร้อยโทพุทธวัฒน์หงษา จ่าสิบเอกชัยธวัฒน์วงศ์คำจันทร์จ่าสิบเอกไพศาลคำสนามสิบเอกสุริยาบุตรวงศ์สิบเอกอรรถพลศรีบัวเทพสิบเอกสมชายอุสาดีสิบโทธนาทิพย์อินทเกตพลทหารทวีชัยโง้นหงพลทหารกันตพงศ์ตุลันแก้วพลทหารชิราวุธบุเงินพลทหารสิทธิศักดิ์มาลุนพลทหารณัฐพลพดุงกิจอาสาสมัครทหารพรานอลังการพันนารีอาสาสมัครทหารพรานยศพัฒน์ถึงคำภูอาสาสมัครทหารพรานเกริกฤทธิ์กาญจนชาติและอาสาสมัครทหารพรานจักรชัยแสนทวีสุขกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์การที่รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลอย่างหาที่สุดมิได้